ครับวันนี้ Nissan SYLPHY
จริงไม่ต้องเอาเล่มมา
ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับ
ก็เป็นได้
เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่ามันคืออะไร
ไม่เป็นไร
ก่อนอื่นเลยนะครับ เสียบเครื่องสแกน เข้าที่ปลั๊ก OBD2 นะครับ เสร็จแล้วครับ ก็จะมาเข้าหน้านี้ ตรงนี้เอ่ย เข้าที่ Engine ครับ กดโอเค รอเครื่องวิเคราะห์ปัญหา
เดี๋ยวดู
สแกนเข้ากับเครื่องกันนะครับ
ว่าตรงไหนตรงไหนก็ตรงไหนว่าของพี่
เราเช็คเครื่องยนต์ว่ามันคืออะไร
อ๋อ ชื่อ
นี่เราเข้า uncode ครับ กดโอเค
เออพี่ในไลน์ก่อน
P0303 ครับ
เผื่อมี
P0303 คอยจุดระเบิดเสีย 1 ตัวครับผม โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนคอยสูตร3ดับเครื่องก่อน เครื่องเร่งมีอาการสั่นนิดหน่อย นี่ครับเบอร์อะไรคอย นี่ครับสูบ3สูบ4นี่สูบ3เสีย ตรงสายพานหน้าเครื่องจะเป็นสูบ1ครับติดกับเกียร์ก็เป็นสูบสุดท้าย โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน